ธูป อันนี้ได้ธูปมาจาก องค์ปู่นินการ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ยังไม่ได้จุดนะ แต่มันมี เหมือนมีเลข ติดอยู่ที่ธูปหรือ อะไร หรือจะเป็น ไม่แน่ใจ ใช้โปรดวิจารณญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะจุด วันนี้รวยๆ วันนี้วันที่สิบหก นะทุกคน เผื่อจะ ไม่ถูกอย่ามาว่ากันเด้อ บุญใคร แล้วแต่บาปใครบุญมัน อ่า อธิษฐานเอาเด้อ ปู่นิน นินการ จังหวัดชัยภูมิ เป็นพญานาคสีดำ องค์สีดำครับ อธิษฐานเอา ลูกมีโชคมีลาภแล้วกันเนาะ วันนี้ก็วันที่สิบหก ติดแล้ว ใจเย็นๆนะ ใจเย็น แต่ในในขอนจุดมันมีเลขสีแดงนี่ผมว่าเป็น อะไรแปดศูนย์เก้า โอ้ยร้อน อธิษฐานเอา ไว้เป็นแนวทาง ติดแล้วติดแล้ว ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆ
คนไทยนี่ส่วนมากบอกไม่ลงทุนนะผมดูดูปฏิทินดีแล้วนะรัฐบาลไทยก็บอกว่าดีแล้วเพราะ จี ไม่มีใครมาคิดจะเอาไปอยู่ประเทศที่สามเลยแต่รัฐบาลยุโรปเนี่ยเขาประณามนะ
ปู่นินการ
สี่ร้อยแปดสิบสองเสียงนะครับต่อห้าสิบแปดนะและที่สำคัญเนี่ยรัฐสภายุ โรปเนี่ยคดีมันมีทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบเสียงเนี่ยโอ้โหเป็นเอกฉันท์เลยนะฮะเขาบอกว่าไทยเนี่ยส่งอุยกูร์ไปเนี่ยมันขัดต่อบรรทัดฐานขัดต่อธรรมเนียมปฏิบัติว่าด้วยเรื่องผู้ลี้ภัยนะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะเขากังวลเรื่องการขังนักโทษการเมืองคดีหนึ่งหนึ่งสองและการไม่ยอมแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนะที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนขัดต่อหลักเสรีภาพเอานี้เขากังวลนะแต่เขากังวลถ้าเราไม่กังวลก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาจะต่อต้านเกิดการประท้วงเอาภาพของพระนะฮะกลายเป็นหมู่บ้านป่าอย่างมีล่า
ควันธูป เห็นควันธูปไหมครับขึ้นสวยมากเลย
ป่าอย่างมีเหล็กอะไรพวกนี้นะมันก็เลยทำให้เกิดการ
ควันลอยตรง
ที่ก็ไม่เคยรู้เครือข่ายของอุยกูร์ที่ป่าดอยสุเทพเขาถ้าประท้วงแต่ว่า
ดูควันธูป
เขาเรียกร้องให้เข้าใกล้ต้นไม้ต้นโอ้โหขึ้นเต็มไปหมดบ้านเลยคนอยากรู้เลยนะครับเอาง่ายๆไม่มีใครมาดูแลเขาหมดนะครับเขาบอกว่าสภาพบ้านถูกรกร้างต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุมทั่วตัวบ้านถนนหนทางดูไม่จืดนะฮะสภาพบ้านเหมือนบ้านผีสิงรอวันดวงทุบนี่นะฮะไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ เอาชาวบ้าน
อ่ะมาลุ้นตัวแรก มาลุ้นตัวแรกกัน
สร้างบ้านให้ผู้พิพากษาเนี่ยรุกเข้าไปในพื้นที่
ตัวแรก ตัวแรก
ที่แบบนี้นะไม่มีใครบอก
จะขึ้นฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ย
การประท้วงนะครับนะว่า
หรือก็ขึ้นทั้งสี่ฝั่ง
ให้เอาชาวบ้านลุกป่าเนี่ยปัญหาวันสองวันจะแก้ได้ทันทีนะอันนี้เนี่ยสร้างอย่างถูก
ตัวแรก ตัวแรกลุ้นนะ
จากกระทรวงการคลังมีการขออนุญาตพื้นที่อย่างถูกต้องหมดแต่ดูก็รู้ว่ามันลุกเข้าไปในป่ารวมมันแหวกหนีขึ้นไปจนถึงภูเขาเลยนะครับทำไมถึงอยู่กันได้
อืม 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 ตัวแรก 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 ปู่จะให้อะไรตัวแรก ดูไม่ออกเลยเป็นตัวอะไร ฮะ ดูไม่ออกอะตัวแรก ลุ้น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  มันจะเป็นศูนย์ อ้าว ก็มีขึ้นด้านเดียว ผมว่าเป็นศูนย์นะ ศูนย์หนึ่งไหม แต่เลขศูนย์นั้นมันขาดไปอย่างนั้นเหรอ อืม ศูนย์หนึ่ง หนึ่งอะไร แต่หนึ่งนี่ชัวร์เลยหนึ่งอะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งอะไร ลุ้นลุ้น หรือจะเป็นเลขแค่สองตัว เคยเห็นทูบ เขาให้ทูบ จุดทูบแล้วมีเลขสองตัวไหม แบบได้แค่สองตัวไม่มีสามตัว เจี๊ยบ เจี๊ยบ
อืม
มีทูบฉันทูบมันเป็นเลขแค่สองตัว
ไม่เพิ่นให้เท่าใดก็เอาเท่านั้นตัวจะไปสงสัยอีหยัง
เออ เอาก็สงสัยไงทำไมทุกทีเห็นจุดมันมีสาม
อืม สงสัยอีหยัง
เออ เออของผมเป็นสองตัวครับทุกคน เออเป็นเลขสองตัว เนี่ยเนาะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่าหมดแล้วทุกคนได้แค่สองตัว แต่เน้นเลยคือหนึ่ง ข้างบนนี่น่าจะเป็นศูนย์นะ ศูนย์หนึ่ง โอเค ใช้โปรดจักรยานนะครับ แล้วแต่แล้วแต่อธิษฐานเอา รวยๆนะครับทุกคน